Rally Mission M Choice Game Start ไปฮะจับเวลา ปึ๊บ เฮ้ยทำได้ดีทำได้ดีครับ เฮ้ย เฮ้ย ต้องอีกอันหนึ่งอีกครั้งหนึ่งต้องผ่านสองห่วงสองห่วงฮะทั้งหมด เออเจอ อ่ะเจอเจอเฮ้ยมัน smooth มากๆเลยอ่ะมัน smooth เฮ้ยมันง่ายไปไหมเกมแรกมันง่ายไปไหมฮะ มาต่อกันที่อันที่สองครับ เฮ้ยจะ save ไปเฮ้ยเออเออถูกถูกต้อง แอบ เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วางไปแบบมั่นใจมันวางใหม่ได้ลูก เฮ้ย โอเค ขอเลือกสีน้ำเงินมาฮะ เอ๊ะมันจะยังไง เฮ้ยเจออันนี้หรือเปล่า อันไหนเฮ้ยอันไหนวนวนไหลวนมั่นใจขอเรามั่นใจ
อย่าอย่าอย่าห้ามช่วยห้ามช่วย
เอาเลยเอาเลย
ห้ามช่วย
แม็กกี้ เฮ้ยถูกเลยเฮ้ย บ้าจริงเรื่องจริง อ่ะเจ้าอ่านะเฮ้ยไอ้ถูกเลยไหนน้องบีว่าไงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถูกน้องพอแล้วสุดท้ายเก่งเก่งมากไปไปต่อเลยตรงนู้นเชิญเชิญครั้งนี้ขอใครนะขอใครมาถือให้นะ ใครนะ มิน มินกับเพชรโอเค ไปนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาต ขอเป็นปิง กับเพชรใช่ไหม โอเค ปิงกับเพชรจะเป็นคนถือนะฮะ เอาแล้วไงนี่ทำเวลาไปแค่สองนาทีเท่านั้นเองสองนาทีอ่ะแบบสบายสบายเชียวเชียวเลยอ่ะ ต้องการทั้งหมดสามตะกร้าจากสี่ตะกร้า สามตะกร้าจากสี่ตะกร้า เฮ้ยโอ้ ยากเกิน ปิง ปิง ตอนบอกปิงว่าแกล้งฝั่งตรงข้ามได้ตาเป็นประกายเลยนะแต่เราก็ เฮ้ย โอ้ยรูมันเล็กมาก เฮ้ยเราพอเหมือนจะได้เหมือนจะเอ้ยพอปล่อยเลยเออ บอสเป็นไก่บอสหัว เอ้ยเอ้ย โอเคครับ
ไม่ได้เว้ยอันนั้นไม่นับ
ไม่อันนั้นไม่ได้ไม่ได้อยู่ในห่วงไม่ได้อยู่ในห่วง เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันวนๆอยู่ตรง
เมื่อยปะ
พี่แม็กรู้อะไรอ่ะ
ของบอสใกล้มากของบอสใกล้มาก
เชือกไฮดรอลิกเชือกไฮดรอลิกเชือกไฮดรอลิก
มันเหมือนจะโดนแล้วมันผ่านไปได้ไงไม่รู้อะ
โอ้ขำไม่ไหว
ปิงเมื่อยเมื่อยไม่ไหว
น้องปิงถือเชือกง่ายไปเปล่า ปิงสั่นได้สั่นได้ ไม่ต้องอยู่ สามนาทีเองปิงสั่นได้
สั่นเลยสั่น เฮ้ย
ปิงสามนาทีได้สั่นได้เออ
สั่น
วางยาปะ โย โย โย
สามนาทีผ่านไป เอางี้นะ ปิง
ขำพี่แม็กอ่ะ
ยิ่งถ้าเกมจบเร็วอ่ะเราจะยิ่งไป benefit ได้เร็วนะลูก บอสขยับหัวด้วยบอส
เออเออเออ
เฮ้ย เฮ้ยมันเดือดจัด มันแบบ ทำไมมันดูยากๆไงไม่รู้ เฮ้ยได้สองอันแล้วสองแล้วเหลือแค่อันเดียวบอสบอสทำไม่ได้ บอสตื่นก่อนลูกตื่นบอสจะหลับแล้ว บอสตื่นบอสขยับหัวหน่อยงึกงักงึกงักเนี่ยบอสผ่านเลย ผ่านแล้วเพราะว่าต้องได้แค่สามจากสี่ สามจากสี่ผ่านแล้ว ผ่านแล้วพี่มีนได้สามจากสี่ ต่อมาลูกโป่งเกมลูกโป่ง
ใครเป่า
ปิงบอกผ่านเถอะเหนื่อยแล้ว เกมลูกโป่งเวลามันเดินอยู่เกมลูกโป่ง จากฝั่งไหนก็ได้นะครับอ่ะฝั่งพี่มีนก่อนไหม
พี่แม็กเป่าเหรอ
อ่าบอลไปปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห มีเทคนิคการแบบเป่าไว้ก่อนนะฮะเป่าไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เป่าไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเซฟเราก็เหมือนกันกันนะเนี่ย เซฟ เซฟเป่าลูกโป่งเซฟ แม็กกี้ พี่แม็กปึ๊บ โอเคเฮ้ยทำได้ดีเซฟถึงเวลาพิสูจน์ตัวเอง เซฟ เออเออเออใช่อย่างนั้นแหละอย่างนั้นเซฟ อย่างนั้นแหละ มันเป็น มันเป็น อุ๊ย มันเป็นความผิดของเจ้า มันเป็นความผิดของเจ้าหลอด ไม่ใช่เจ้าหลอด เจ้าแก้ว มันเป็นความผิดของเจ้าแก้ว เออ เออ เซฟทำได้ดี เซฟ สวย คงไว้ คงไว้ คงที่ไว้ คงที่ไว้ น้องวอเก่งมาก เก่งมาก That's right หมดเวลาจับเวลา โอ้โห และทีมนี้ทำไป หก นาที สี่สิบสี่ วินาที กลับขึ้นเวทีกันฮะ เฮ้ย สคริปต์หาย สคริปต์หายไปไหน อ๋อ อยู่บนเวที อ๋อ สคริปต์อยู่บนเวที เฮ้ย สคริปต์หาย เก่งมากครับทุกคน เก่งไหมแต่ละ